ทดสอบอินเวอร์เตอร์ TBE สี่พัน วัตต์นะครับ ตอนนี้ใช้แบตเตอรี่รถยนต์ สอง ลูกนะครับ อนุกรมกันผ่านเบรกเกอร์ แล้วก็มาเข้าจุดต่อขั้วแบตของอินเวอร์เตอร์นะครับ ด้าน output จุดนี้เข้ากับสปอตไลท์ตัวเดิมตัวใหญ่นี้นะครับ มาวัดกระแสด้าน Input ดูนะครับว่ากินกระแส ดี ซี เท่าไหร่นะครับ กินกระแสอยู่ที่ สิบแปด แอมป์นะครับ กระแส ดี ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้บาโวอีกตัวหนึ่งนะครับ กดพร้อมกัน ตัวนี้ใช้ไฟอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ดูว่าจะกินกระแสเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ กินกระแสเพิ่มเป็น สามสิบหก แอมป์เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจนะครับ สวัสดีครับ